สวัสดีครับ เอฟ ซี ของลุงหนานทุกท่านทุกคนครับ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่เฌย์ เหมราชกิ๋นแอ่วม่วนไทยบะม่วนเฮาม่วนนะครับ เข้ามาแล้วครับผมเข้ามาเทศกาลกินเจนะครับผมครับที่ BigC เอ็กตร้าเจียงใหม่สองมีอาหารนะครับเจนะครับอาหารเจหลากหลายเมนูนะพี่น้องเนอะ ครับเข้ามาซื้อมากินมาชอบมาใช้กันได้นะครับ มีทั้งของคาวและของหวานนะครับผมครับ อาหารเจปีนี้นะครับผมมีหลายวันนะพี่น้องเนอะครับ บิ๊กซีขายตึงวันนะครับผมครับเข้ามาชอบมาซื้อได้นะครับ นี่เป็นอาหารคาวนะครับผมสปะสปัน กูอันปันเจื้อบะหอยสีเสื้อบะแขวงกุลาบะเขือเจซานะครับผมครับ นี่เป็นเมนูของคาวครับต่อไป เพื่อนก็จะมี เมนูของหวานก็มีนะพี่น้องเนอะนะครับผมครับ ครับทางนี้ก็มีนะครับผมเนี่ยมาพอมาเลือกมาไซส์มาพอกันเถอะนะครับผม ของลำของดีนะครับมีที่ BigC เอ็กตร้าเชียงใหม่สองเหมือนน้องเนอะนะครับ เนาะตีนบะเละบะเล่นพี่น้องเฮ้ยนะครับผมตะเปิบตับปับนะครับผมครับกินเจนะครับได้กุศลอันยิ่งใหญ่อิ่มบุญโดยนะครับผมขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมรับฟังครับผมขอบคุณครับ